ครับผมครับก็สวัสดีไปยังทุกคนผมนะฮะเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF ผมนะฮะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับแนะนำแผนการเล่นนะครับเนาะหรือว่า formation ผมนะครับเนาะ ที่แนะนำมานะครับเนาะว่าแนะนำกันนะครับว่าในเกมภาคเนี้ยควรจะเล่นแผนไหนดี ที่เหมาะกับทีมของคุณสไตล์ของคุณนะครับเนาะโอเค เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยผมนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวขอเข้าเกมก่อนนะครับไป โอเคที่ผมแนะนำตอนนี้ผมจะมีแนะนำอยู่ทั้งหมด5แผนนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละแผนเลยก็แล้วกันผมนะครับโอเค แท็กติกแผนแรกนะผมนะครับแผนแรกที่จะเอามาใช้กันนะครับผม แผนแรกที่จะเอามาใช้กันนะครับเนาะนะครับ โอเค แผนแรกที่จะเอามาใช้กันนะผมนะครับก็เนี่ยครับโอเค แผนแรกนะครับผมครับจะเป็นแผนนี้นะครับ สักครู่นะฮะ โอเค มันคือแผน <coughs> ขอไปครับมันคือแผนนี้ผมอะ4 4 2ครับ 4 2 3 1 ครับ 4 2 3 1 อันนี้ถือว่าเป็นแผนที่ก็เริ่มแบบมีคนเอามาใช้กันผมนะครับเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นแผนที่แบบ มันมีความนิยมนะครับมีความนิยมเพราะว่า มันจะมีทั้งเรื่องของการที่แบบมีวิง มี เนาะมีแบ็คทั้งซ้ายขวาครับคอยเติมเกมนะครับผม แล้วก็จะมีกลางรับคอยแบบ เล่นในแดนกลางนะครับผมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ แบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยสามารถเล่นกับปีกข้างหน้าได้นะครับเนาะนะครับผมปีกข้างหน้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็จะมีหน้าต่ำคอยช่วย แล้วก็มีหน้าเป้าเป็นคนคอยทำประตูนะผมนะครับ ซึ่งไอแผนเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นในทีมใหญ่ๆนะครับเนาะหรือทีมกลางตารางก็เล่นได้นะครับเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรับแปลงพลิกแพลงดีๆก็สามารถเอาไปเล่นแล้วก็ ทำให้ สร้างโอกาสชนะได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็แท็กติก ด้วยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับแผนนี้เนี่ยผมว่าแท็กติกที่โอเคน่าจะเป็นแท็กติกพวก fluid counter attack นะครับหรือว่า direct counter attack ก็ได้หรือจะเป็นอย่างพวกติกิตากะก็ได้นะครับติกิตากะก็ได้นะฮะ ติกิตากะก็ได้นะครับสำหรับในการเล่น 4-2-3-1 นะครับเนาะสไตล์การเล่นเนื่องจากว่าเป็นแผนสำหรับเกมทีมเกมบุกก็เน้นเกมบุกก็เอาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวผมลืมก็คือแบบ เป็นแผนเกมบุกเนาะสไตล์การเล่นก็เอาสักประมาณเป็นแผนยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นหรือว่าเป็นแบบโจมตีก็ได้นะครับผมนะฮะโอเค ซึ่งแผนเนี่ย 4-2-3-1 เนี่ยเหมาะสำหรับทีมใหญ่นะครับแล้วก็ทีม กลางตารางนะครับเนาะโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผมนะครับเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแนะนำแผนการเล่นทั้งหมด5แผนนะครับเนาะซึ่งแต่ละแผนก็จะมีช่วงเวลาเล่าต่างกันนะฮะโอเคแผนแรก 4-2-3-1 เนาะแผนต่อไปครับผมก็คือ โอเคอันนี้ก็คือแผน 4-3-3 ครับผม 4-3-3 เนี่ยก็คือถือว่าเป็นแผนที่เล่นแบบเกมรุกเกมอะไรได้แบบโอเคเลยผมนะครับเนาะเป็นเกมรุกก็ได้เกมรับก็ดีผมนะฮะแผนนี้ถ้าเกิดใครเคยเห็นที่เห็นบ่อยๆก็คือเป็นแผนต้นตำรับจากทางโค้ชโจเซ่มูรินโญ่เนาะที่แบบใช้กันบ่อยๆนะครับผมนะฮะ คือรับกองหลัง4คนแล้วผมครับแล้วก็มีกองกลางนะครับเนาะที่คอยเป็นกลางรับ1คนแล้วก็กลางรุก2คนผมนะฮะ เป็นกลางลุก เป็นกลางลุก ไม่ใช่ใช่เป็นกลางลุก2คนนะครับเนาะ คอยช่วยแล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับผมคอยทำเกมแล้วก็ส่งให้หน้าเป้าไปยิงนะครับเนาะ นี่เป็นแผนคลาสสิกอีกอย่างนึงเป็นแผนที่คนใช้กันเยอะนะครับเนาะก็จะเป็นแผนที่เน้นเกมบุกครับผมนะครับก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ตั้ง counter attack นะครับเนาะติกิตากะก็ได้หรือจะเล่นแบบ gegenpress แบบนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะผมนะฮะขึ้นอยู่กับ ตัวผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมนะครับผมนะฮะ ครับ โอเค ครับไอ้จริงๆเนี่ย4-3-3 เนี่ยสามารถ adapt เป็น 4-2-3-1 ก็ได้หรือจะเป็น 4-1-2-1-2 ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแท็กติกที่เอาไว้เป็นแก้ press นะครับเนาะนะครับผม แก้ press เวลาเสียบอลนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็แผนเนี้ยมันจะเน้นการเคาน์เตอร์สวนกลับจากแดนกลางนะครับผมฮะ ตั้งแต่ใช้แผนนี้มาเนี่ยแดนกลางอ่ะจะตัดบอลได้ง่ายนะครับแล้วก็คอยส่งบอลสวนกลับ ไปทำประตูนะครับเนาะ นะครับผมยังไงก็ลองใช้ดูนะครับเนาะ 4-3-3 นี้ก็สามารถใช้ได้กับทีมใหญ่นะครับแล้วก็ทีมกลางตารางได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะ สายการเล่นก็อย่างเป็นแบบปกติปานกลางก็ได้ยืดหยุ่นก็ได้หรือจะเป็นแบบสวนกลับก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ สไตล์ของทีมนะครับผมนะฮะโอเค อ่ะต่อไปจะเป็นแผนอันนี้ผมครับแผนนี้อาจจะเน้นเกมรับขึ้นไปสักนิดนะครับเนาะนะครับผม แผนนี้ก็คือ แผนนี้ฮะ คือแผนนี้ครับ <coughs> แผนที่เรียกว่า 5-3-2 นะครับเนาะ 5-3-2 เนี่ยบอกตรงๆว่ามันคือแผนที่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับเพราะว่า มันจะมีแผนนี้ต้องใช้กองหลัง 5 คนครับเนาะกองหลัง 5 คน แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเนาะแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนเลยนะผมครับในการในตัวเกมรับ พอรับเสร็จก็สามารถเติมเกมจากแดนหลังเข้าไปตรงกลางแล้วไปด้านหน้าได้นะผมนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกกองกลางเนี่ยคอยเป็น playmaker ทำเกมให้นะครับแล้วก็จะมีกองหน้า2คนนะครับจะไม่เป็นหน้าเป้าไว้นะครับเพราะว่ากองหน้ามี2คนจะต้องแบ่งกันทำประตูนะครับผมฮะ กองหน้า2คนฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมนะฮะ ซึ่งไอแผน 5-3-2 เนี่ยมันจะเหมาะกับการที่เป็นกับเหมาะสำหรับการเล่นของทีมเล็กนะครับเนาะทีมเล็กๆหรือทีมลีกรองต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับเนาะเพราะ ถ้าไม่เล่นหลัง5เนี่ยโอกาสหลุดจะสูงมากนะครับเนาะเพราะว่า 5-3-2 เนี่ยเป็นการเล่นแบบ wing play นะครับแบบ wing play ใช้วิงแบ็กในการเติมเกมนะครับเนาะนะครับผม ซึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีนักเตะที่แบบว่ามีวิงแบ็กที่ stamina ดี speed ดีแล้วก็การส่งดีครับเนาะก็จะช่วยได้ผมนะครับอันนี้ ซึ่งแผน 5-3-2 เนี่ยอาจจะเล่นในเน้นเกมรับนะครับเนาะอย่างเช่น แท็กติก คาเทนนักซิโอก็ได้นะครับหรือว่าเน้นเป็นจอดรถบัสนะครับหรือว่า bus เขาเรียกภาษาอังกฤษเลยนะ bus parking เนาะก็ใช้ได้ผมครับ นะครับ เพราะว่าแผนเนี่ยมันจะใช้ดีในกรณีที่แบบว่าขึ้นนำแล้วอยากจะอุดนะครับจะอุดเกมรับยาวๆ 5-3-2 เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมนะฮะเหมาะสำหรับทีมเล็กนะครับเนาะหรือว่าเป็นทีมจากลีกรองก็เอามาใช้ได้ผมนะครับเนาะ 5-3-2 นะครับผมนะฮะ โอเค แผนต่อไปครับผมมันคือแผนนี้ครับผมแผนนี้นะโอเค สักครู่ฮะ แผนนี้คือ 4-4-2 ครับ 4-4-2 จริงๆก็จะคล้ายๆกับ 5-3-2 นะครับเนาะแต่ว่า อันนี้จะเน้นสมดุลระหว่าง กองหลักกับกองกลางนะผมนะครับ ปีกซ้ายขวาแล้วก็วิงแบ็กเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับเนาะแล้วก็คอยดันบอลพาไปข้างหน้านะครับผมนะฮะพาบอลไปข้างหน้า นะครับ แล้วก็ แผนนี้จะเอาไว้เล่นสวนกลับได้ดีนะครับเนาะเพราะว่าพอตัดบอลจากแดนหลังหรือแดนกลางได้เนี่ยมันส่งไปหน้าได้เลยครับผมจะส่งสั้นส่งยาวก็แล้วแต่นะครับเนาะเอาไว้ทำประตูได้ครับผมนะฮะ นี่คือแผน 4-2 นี่คือแผนคลาสสิกแผนหนึ่ง ที่มีการใช้มานานแล้วนะครับมีการใช้มานานละในการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมครับ ก็เหมาะกับทีมใหญ่ก็เล่นได้ทีมกลางตารางก็เล่นได้หรือทีมเล็กก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเวลาเล่น 4-4-2 เนี่ยจะเหมาะกับเกมเหมาะกับการเล่นแบบสวนกลับโต้กลับเป็นหลักนะครับเนาะนะครับผม Fluid Counter Attack นะครับหรือว่า Direct Counter Attack ใช้ได้นะครับแท็กติกนั่นแล้วก็สไตล์การเล่นเอาเป็นแบบสวนกลับนะครับหรือว่าสไตล์สวนกลับหรือเป็น ในเกมจะใช้ว่า Cautious นะครับเนาะก็ สามารถเอาไปใช้ได้ผมนะฮะโอเคถือว่าเป็นแผนที่ น่าสนใจแผนหนึ่งถือว่า อีกอย่างหนึ่งคือเป็นแผนคลาสสิกนะครับเนาะที่ผมว่าคนที่เคยเล่นเกมภาคเก่าๆก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับเนาะนะครับพวก LFA Manager Championship Manager พวกนี้นะครับเนาะ 4-4-2 คงอาจจะเคยเห็นกันบ่อยนะครับ และก็แผนสุดท้ายครับผมครับ แผนนี้อาจจะ นิดนึงนะฮะนิดนึงแต่ถ้าทำได้ก็ถือว่าดีครับผมครับ มันคือแผนที่มีชื่อว่า 3-4-3 ครับ 3-4-3 แผนเนี้ยมันจะเน้นที่แดนกลางเนาะเน้นการทำเกมที่วิงแบ็กเป็นหลักนะครับเน้นการทำเกมที่วิงแบ็กนะครับผมนะฮะ เน้นการทำเกมที่วิงแบ็ก อันนี้จะคล้ายกับ 5-3-2 นะครับเนาะแต่ว่ามันจะเน้นเกมบุกจากวิงแบ็กนะครับเนาะนะครับผมเป็นการเล่นแบบ wing play ผมนะครับซึ่ง แผนเนี้ยบอกตามตรงว่าจะใช้ stamina เยอะนะครับเนาะสำหรับการเล่นเคาน์เตอร์ผมนะครับต้องมีนักเตะที่ stamina สูงๆในการเล่นนะผมนะฮะ แผน 3-4-3 เนี่ยเอาตามตรงว่า แนะนำสำหรับทีมกลางตารางหรือว่าทีมเล็กก็เล่นได้ผมนะครับก็เล่นได้นะครับเล่นได้ แต่ด้วยความที่มันเป็นหลัง3เนี่ยทำให้แบบว่า กองกลางบางส่วนอาจต้องมาช่วยเกมรับด้วยนะครับเพราะว่าหลัง3บางทีมันอุดไม่อยู่นะครับเนาะนะครับยังไงก็ ใครที่เล่นทีมกลางตารางหรือทีมเล็กทีมลีกรองก็ลองไปใช้ดูได้ผมนะครับเนาะ 3-4-3 ก็ใช้ เล่นเกมสวนกลับนะครับผมนะฮะ Fluid Counter Attack นะครับผม Direct Counter Attack ก็ใช้ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็สไตล์การเล่นก็เป็นแบบสวนกลับหรือว่า Cautious นะครับผมนะฮะโอเค อ่ะถือว่าใครอยากใช้แผนไหนก็ ใครอยากใช้แผนไหนก็ลองปรับใช้ดูก็แล้วกันผมนะครับเนาะโอเคนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าครบทั้ง แผนการเล่นทั้ง5แผนที่อยากแนะนำกันในภาคใน FM ภาค 24 นี้นะครับผมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง PotaePUF ให้อยู่ไปได้ตลอดยาวๆเลยครับผมนะฮะ PotaePUF ไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับ PotaePUF ไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม